สวัสดีทุกคน ทุกคนเคยปีนต้นไม้กันสูงที่สุดแค่ไหน
พี่ฝนไม่เคยปีน
พี่เอกเคยปีนต้นไม้นะ และเกมนี้จะเป็นเกมที่พาเราไปปีนต้นไม้ ก่อนอื่น ซื้อต้นไม้มาก่อนคนละ1ต้น
ระวังให้ดีนะ ถ้าปีนขึ้นไปสูงๆอาจได้รับอันตรายนะ
ใช่แล้ว แต่ว่านี่เป็นในเกมไง เลยไม่เป็นไรพี่ฝน และนี่คือ ต้นเดซี่
ทำไมต้นเดซี่สูงจังเลย
กำลังจะถามอยู่พอดีเลย ทำไมต้นไม้ที่นี่สูงจัง เหมือนต้นถั่วยักษ์เลยนะเนี่ย
นี่ไงเราสามารถปีนต้นไม้ที่นี่ได้
เขาบอกกันว่าหลังจากที่เราปลูกต้นไม้แล้ว พอเราปีนขึ้นต้นไม้ เราจะได้รับเงินตอนที่เรากระโดดลงมา เดี๋ยวก่อนนะ เขามีปุ่มปีนอัตโนมัติให้ด้วย
ปีนอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว แต่ต้องย้ำไว้ก่อนว่านี่คือในเกม ในชีวิตจริงเราไม่สามารถปีนขึ้นไปแบบนี้ได้หรอกนะ
ใช่ ถ้าปีนขึ้นมาสูงแบบนี้แล้วก็อันตรายแน่นอนเลยห้ามทำเป็นอันขาด
และที่สำคัญเลยจริงๆแล้วพี่เอกเป็นโรคกลัวความสูง
ใช่พี่ฝนก็กลัวเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังปีนอยู่ในเกมซึ่งสูงมากๆเลยทุกคน
นี่ไงเราปีนขึ้นมาสูงมากๆเลย และที่สำคัญข้างบนนั้นมีดอกไม้ดอกเดซี่อยู่
จะปีนขึ้นไปถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้สามารถรับของรางวัลได้ด้วย
เขาเจริญเติบโตงอกงามเร็วมาก
อ้าว ปีนไม่ถึงซะแล้ว แล้วกระโดดลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่
กระโดดลงมาดูเหมือนกับว่าน่าจะได้รับเงินมาเพิ่มด้วยนะ
นอกจากได้รับเงินพี่เอกยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมเขาถึงมีดาวสีม่วงอยู่ด้านข้างด้วย
ดาวสีม่วงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ แต่ก่อนอื่นเลย ตัวเกมเขาแนะนำให้เรามาซื้อ นี่เลย เจ็ตแพ็คหรือว่าล็อกเก็ตนั่นเอง
เราสามารถบินได้
เดี๋ยวก่อน ไม่เห็นมีอุปกรณ์เลย ฉันว่าน่าจะต้องไปติดตั้งด้วยนะ นอกจากซื้อแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงพี่ฝนมีแล้ว
นั่นไงเห็นเปล่า เพจต้องกลับไปติดตั้งก่อน
ใช่
กลับไปติดตั้งก่อนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไปซื้อมาจากที่ช็อป แล้วก็ติดตั้ง
เรียบร้อยคราวนี้เราก็จะบินได้สูงมากกว่าเดิม
เขาบอกว่าเราจะปีนได้เร็วขึ้นประมาณ 15 หน่วย ลองปีนดูดีกว่านะ ปีนเร็วขึ้นจริงๆด้วยพี่ฝน
เราสามารถซื้อดอกไม้แบบอื่นได้อีกหรือเปล่า
ก็น่าจะมีต้นไม้แบบอื่นอีกนะ แต่ก่อนอื่นเลยจะต้องปีนต้นเดซี่ยักษ์นี่ขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ข้างหลังนั้นเพื่อนเขามีต้นอะไรนะโทเมโท
น่าจะเป็นต้นมะเขือเทศจริงๆด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้พี่เอกปีนขึ้นมาสูงกว่าเดิมแล้วด้วย
ใช่สูงกว่าเดิมมากเลยพี่ฝนเจอนกบินอยู่
นี่ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเจอดอกเดซี่แล้วก็ลงมาแล้ว
ได้รับเงินมาเพิ่ม
ได้รับเงินมาเพิ่มแล้วก็ปีนได้ใหม่ด้วย
คราวนี้เราจะสามารถไปซื้อเมล็ดพันธุ์ได้แล้ว
เหมือนเขาแนะนำให้ทำอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ
อัปเกรดหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน เป็นรูปไข่ไก่
จริงด้วยเราสามารถมีเพื่อนมาเพิ่มได้นี่นา
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พาเพื่อนมาเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อน
นี่ไงพี่ฝนมีเพื่อนมาแล้วเป็นคุณนกแก้วไพลอต
เดี๋ยวพี่ฝนได้เพื่อนเป็นคุณนกแก้วงั้นเหรอ
ใช่
พี่เอกได้เพื่อนเป็นคุณไก่
น่ารักจังเลย
ไม่เป็นไรได้เพื่อนเป็นคุณไก่ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่เราสามารถบินขึ้นไปได้สูงแล้วก็กระโดดลงมาได้รับตังค์อย่างเยอะหรือเปล่า
น่าจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มตังค์ให้เรา แต่งั้นเราก็มาปีนต่อดีกว่า
ระวังให้ดีนะระวังจะหล่น
จริงด้วยได้ตังค์เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึง งั้นปีนต่อไปก่อนแล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะไปปลูก ดอกไม้ที่บ้านบ้างก็แล้วกันนะ
ได้เลยว่าแต่ว่าเมื่อกี้พี่ฝนมาปีน ต้นไม้ที่บ้านพี่เอกได้ งั้นก็แสดงว่าเราไปปีนต้นไม้บ้านเพื่อนได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะ
แบบนี้ ถ้าเราไปปีนต้นไม้ที่ต้นสูงๆเราต้องได้รับตังค์เยอะแน่นอน
เป็นความคิดที่ดีถ้าอย่างนั้นไปกันเลย
แต่ก่อนอื่นพี่เอกจะปลูกต้นไม้ต้นอื่นด้วย ลงมาแล้ว
คราวนี้จะปลูกต้นอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไม้ต้นถัดไปจะเป็นต้นอะไรนะพี่ฝน แต่งั้นลองไปซื้อมาเลยดีกว่า เดี๋ยวนั่นคุณแจ็คออเรนเทน
ใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้วเหรอ
เขาหายไปแล้วอ่ะ ต้นไม้ต้นถัดไปคือ แครอทงั้นเหรอ
แครอท
แต่ว่าแครอทอยู่ในดินไม่ใช่เหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องไปทดลองปลูกแล้วล่ะ
ก็จริงอะนะ มีตังครบพอดีเลย
แครอทราคาแพงกว่าต้นเดซี่อีก
ราคา 1,000 งั้นพี่เอกจะปลูกฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้
ปลูกกันคนละแปลง
ปลูกลงไปในแปลงนี้เลย อ้าว แย่แล้ว
แครอทยักษ์
แย่แล้วทุกคนพี่เอกติดอยู่ในแครอท ออกมาได้แล้วเดี๋ยวลองปีนดูดีกว่า
มาเร็วเข้าแครอทยักษ์สูงมากเลย
นี่พี่ฝนปีนขึ้นไปจนสุดแล้วเหรอ
ใช่อยู่ด้านบนแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะตามขึ้นไปนะน่าจะต้องเปลี่ยนเจ็ตแพ็กจะได้ปีนได้เร็วขึ้น
สูงมากๆเลยสูงกว่าต้นกระบองเพชรอีกนะเนี่ย
ไม่ใช่สิต้นกระบองเพชรสูงกว่า นี่เราสูงกว่าต้นเดซี่เฉยๆ
มาเร็วเข้า
ตอนนี้ปีนขึ้นไปทำไมต้นแครอทงอกขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ
เขายังเจริญเติบโตได้อีก
จริงด้วย ต้นแครอทโตขึ้นไปอีก ตอนนี้พี่เอกปีนเกือบถึงยอดแล้ว พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนอยู่ด้านบนไง
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนพี่เอกกำลังจะหล่นลงไปจากต้นแครอทเลย
มาเร็วเข้า
ไม่เห็นพี่ฝนแล้วลงไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนกระโดดลงมาแล้วได้รับตังค์อย่างเยอะเลย
เดี๋ยวก่อนนี่มีอีเวนต์เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย มีดาวสีม่วงตกลงมาเต็มเลย
เป็นดาวตกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจรีบเก็บดีกว่า
นี่ไงเป็นดาวตกของจริงเลยเป็นดาวตกสีม่วง
น่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไรได้นะ
ไว้รับของรางวัลเพิ่มเติมหรือเปล่า
งั้นเก็บไปเยอะๆเลยแล้วกันนะ รู้แล้วพี่ฝนนี่ไง เพื่อนสัตว์เลี้ยงที่เป็นเอเลี่ยนน่ะ
มีเพื่อนมาใหม่เหรอ
ใช่ราคา 1,000 นี่ไงแล้วก็ ตรงนี้ 5,000 นี่ 2,500 เปิด อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มี แต่ว่าดาวหายไปแล้วก็อ๋อนี่ไงพี่เอกได้มาแล้ว
มีเพื่อนมาใหม่กลายเป็นดาวเหรอ
ใช่มีเพื่อนเป็นดาว2คน
น่ารักจังเลย
ได้พลังคูณเยอะมากเลยต้อง200กว่าเนี่ย
พลังเยอะเพิ่มมากขึ้น
ลองปีนดูดีกว่า นี่ปีนได้เร็วมากและที่สำคัญลืมบอกไปได้เจ็ตแพ็คที่เป็นรูปคุณปามา
รูปปลาน่ารักจังเลย
ตอนนี้โอ้โหนี่คูณเยอะมากเลยนะเนี่ย เกือบแสนแล้วพี่ฝน
มาแล้วเข้าตอนนี้เราจะต้องปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วล่ะนะ
เหมือนกับว่าเพื่อนปีนขึ้นไปถึง ก้อนเมฆข้างบนเลยอะ ลองซื้อทานตะวันมาปลูกดีกว่า
ต่อไป เป็นดอกไม้ทานตะวัน sunflower
ใช่แล้วพี่จะปลูกทานตะวันลงไปตรงนี้ ทานตะวันงอกขึ้นมาแล้วพี่ฝน
ใช่ทานตะวันงอกขึ้นมาแล้วดีใจจังเลย
เดี๋ยวก่อนทำไมเพื่อนพี่ฝนนี่คือใครกันเนี่ย
มีเพื่อนมาหลายคนเลยตอนเนี้ย
แสดงว่าพี่ฝนไปหมุนเพื่อน จากตรง 5,000 ดาวมาเหรอ
ใช่พี่ฝนเก็บดาวได้อย่างเยอะ
เขาบอกว่าถ้ารดน้ำจะโตเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวพี่เอกรดน้ำก่อน
ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็ดีมากขึ้น
นี่ไง รดกระป๋องหนึ่งลดไปได้45 วินาที แบบนี้ เราอัปเกรดกระป๋องได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีที่อัปเกรดเลย งั้นลดต้นไม้ไปก่อนแล้วกันนะ
นี่ไง sunflower เจริญเติบโตงอกงามสูงมากๆเลย
อีกเป็น10 นาทีเลย
มาแล้วเข้า
เข้าใจแล้วจะต้องวางกระป๋องลงก่อนแล้วมาคุยกับคุณหมูจะอัปเกรดได้
เข้าใจ
ได้มาแล้วพี่ฝน
กระป๋องตักน้ำใบใหม่เหรอ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกระป๋องสีทอง
กระป๋องตักน้ำสีทองสามารถเพิ่มเติมน้ำได้เยอะขึ้นเหรอ
จาก45 วิจะลดไปเท่าไหร่กันนะ3 นาที
แบบนี้สบายเลยต้นไม้เราก็เจริญเติบโตได้ดีมากขึ้น
เหลืออีกแค่ไม่ถึง1 นาทีต้นไม้เพกจะโตแล้วเพราะฉะนั้นซื้อเจ็ตแพ็คเพิ่มเลยดีกว่า ซื้อไม่พอตังค์หมด ถ้าอย่างนั้นใช้ Mega Rocket อันนี้แทนไปก่อน แบบนี้จะต้องปีนได้เร็วแน่นอน
เร็วเข้าเร็วเข้า
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังปีนแครอทอยู่
แครอทงั้นเหรอ ตอนนี้เพจปลูกต้นกระบองเพชรเพิ่มด้วยนะ
กระบองเพชรก็มาแล้วเหรอ
ใช่แต่ยังงอกไม่ทัน ตอนนี้กำลังปีนเขาเรียกอะไรนะ ต้นทานตะวันอยู่
ทำไมพี่เอกสามารถปีนได้เร็วจังเลย
ซื้อล็อกเก็ตที่ติดหลังอันใหม่พี่ฝน
ซื้อมาใหม่แล้วเหรอ
นี่ไง ปีนขึ้นมาถึงยอดแล้วแป๊บเดียวเอง
มาแล้วโอ้โหได้รับตังค์อย่างเยอะคราวนี้จะปลูกต้นไม้แบบใหม่บ้างแล้วล่ะนะ
อ้าว พี่เอกมาติดอยู่ในแครอท เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวกลับมาใหม่
เดี๋ <laughs> ยวกลับมาใหม่ ทำไมไปติดในแครอทได้ เดี๋ยวลองปีนดูก่อน ต้องรีบเก็บตังค์เยอะๆพี่ฝน เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนปลูกต้นไม้อะไรข้างๆบ้านพี่เอกด้วย โอ้โห
นี่แก้วมังกรหรือเปล่า
แก้วมังกรกับต้นไม้ที่เหมือนกับ ต้นปาล์มหรือต้นมะพร้าวเลย
ต้นไผ่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อ้าวติดอีกแล้วอ่ะ ท่าทาง พี่เอกจะต้องเอาต้นแครอทออกมาก่อนแล้วล่ะ แล้วก็ ตักน้ำ มาลดกระบองเพชรดีกว่า
กระบองเพชรยังเจริญเติบโตได้อีกนะเนี่ย
ใช่ ยังโตได้ไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ รดน้ำไปก่อนพี่ฝน
เดี๋ยวเขาก็เจริญงอกงามเอง
อีกต้อง15 นาที ลดไปเรื่อยๆก่อน ระหว่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลองไปปีนต้นคล้ายๆต้นมะพร้าวของบ้านเพื่อนดูก่อนนะ พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ต้นมะพร้าว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกตามไป กำลังรดน้ำอยู่ นี่มารดน้ำ ดูสิ ต้นมะพร้าวนั้นต้องพาเราออกนอกอวกาศได้แน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะหรือว่านี่จะเป็นดอกกุหลาบหรือเปล่า
กุหลาบงั้นเหรอ
ใช่เขามีดอกไม้สีแดงอยู่ด้วย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นี่เปลี่ยนใหม่ เห็นหรือเปล่า เป็นพลุไฟด้วยอย่างสวยเลย ปีนแล้วนะ โอ้โห ปีนเร็วมากพี่ฝน
ปีนได้เร็วมากเลย
ตอนนี้ได้ตังค์มา 200,000 300,000 แล้วแป๊บเดียวเอง
ออกไปนอกอวกาศแล้วหรือยังอ่ะ
ยังตอนนี้กำลังขึ้นมาบนชั้นที่เป็นก้อนเมฆอยู่นะ
บนก้อนเมฆแล้วเหรอ
ขึ้นก้อนเมฆแล้ว เดี๋ยวก่อน เลยเครื่องบินมาแล้วด้วย
กำลังจะออกไปข้างนอกอวกาศแล้วหรือยัง
น่าจะใช่ออกมาแล้วออกมานอกโลกด้วยพี่ฝน
ออกมานอกโลกเลยเหรอโอ้โหต้นไม้บ้านเพื่อนนี่เจริญเติบโตดีจังเลย
นั่นไง ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ก็มี นี่เราไปถึงไหนกันเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะปีนขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะ
ได้เลย
ปีนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ถึงแล้ว ดีจังเลยนะ เกมนี้นี่ทำให้เราปลูกต้นไม้แล้วปีนขึ้นมาออกนอกอวกาศได้จริงด้วย
นี่ไงพี่ฝนก็กำลังมาเหมือนกันมาแล้ว
ดีใจด้วยนะพี่ฝน ตอนนี้พวกเราทุกคนออกมานอกโลกแล้ว และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย